1 เม็ดโอเคจะรูปแบบก็จะเป็นแบบเดิมครับก็คือทุกอย่างจบภายใน48ชั่วโมง แต่ว่า2เม็ดทุกอย่างจะจบประมาณ3เดือนหรือคนไหนที่ก่อปัญหาแล้วญาติไม่เอาก็จะไม่มีคนมาประกันตัวญาติหรือชุมชนก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยก็คือคนที่จะก่ออันตรายกับชุมชนหรือญาติหรือครอบครัวก็จะถูกควบคุม โดยราชทัณฑ์ในห่วงเวลาหนึ่งซึ่งมันก็จะลดปัญหาพวกนี้ที่คนทำร้ายคนในครอบครัวทำร้ายคนในชุมชนไปพอสมควรแล้วจะมีผลบวกกับผู้ถูกจับเองในกรณีที่ถ้าเขาเป็น ผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติดด้วยในกรณีที่เขาครอบครอง2เม็ด แล้วอยู่ข้างนอกเขาไปหาหมอแล้วเขาไม่กินยา ญาติให้กินก็ไม่กิน แต่ถ้าไปอยู่ในราชทัณฑ์ จะถูกคุณหมอในราชทัณฑ์ในเรือนจำเนี่ย ให้กินโดยสภาพแล้วเขาไม่สามารถปฏิเสธการรับยาได้โอกาสหายจึงมีครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งเพจสายไหมต้องรอดและฝ่ายปกครองฝากถึงรัฐบาลนะคะคืออยากให้ทบทวนนโยบายผู้เสพเป็นผู้ป่วยถ้าจำกันได้เราใช้นโยบายนี้มาตั้งแต่ปี 2557 ค่ะเพราะว่ามีจุดประสงค์ที่เราอยากให้โอกาสกับผู้เสพได้รับการบำบัดรักษาให้สิทธิ์ในการกลับตัวมาเป็นคนดีสู่สังคมแต่ตอนนี้ผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วภาคประชาชนเขาสะท้อนว่ารัฐอาจจะกำลังลืมนึกถึงสิทธิ์ของคนที่ไม่ได้เสพยาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศต้องเดือดร้อนจากผู้ป่วยจิตเวชที่เพิ่มขึ้นแบบรายวันเพราะว่าคนเสพยาถ้าเขาไม่อยากเลิกจะส่งเขาไปบำบัดกี่ครั้งก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ